สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับผม นี่เป็นมื้ออาหารก่อนจะเข้าคอกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกครับ แทบจะทุกวันเลย เป็นหญ้าเพงโกล่าครับ ตัดเสร็จไปสองบิ้งแล้ว ประมาณสักงานนึงครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยไปแล้ว ฝนตกมันพอดีกันเลย งัวมันจะเป็นเอี้ยครับนี่ กินต้วยซอกต้วย นี่คืองัวครับ มันจะกินทิ้งกินขว้างหน่อยครับ นี่ มันจะเป็นเอี้ยครับ งัว มันจะกินบ่หมดนะ มันจะกินบ่หมดเกลี้ยงแบบควาย ควายนี่เขาจะกินหมดแบบหมดเลย ช่วงนี้งัวจะหำฝนมันครับ ก็เลยสะอาดสะอ้านหน่อย <laughs> นี่ครับ ขาวสะอาด นี่ ดูสดใสหน่อยครับ เตื้อนี่ <laughs> จะลมขี้ดินติดเต็มขาครับ สะอาดสะอ้านเลยงัว 2-3 วันก่อนนี่ตกหนักขนาดครับ งัวก็กินหญ้ากลางป่าฝนเลย แสนดีนี่ก็ขี้ปุ๋มใหญ่ขึ้นหนึ่งวันครับ แล้วก็ผอมลงด้วย เต้านมก็ยังบ่ลงเลยครับ ยังแหมเหมือนอยู่ ประมาณเดือนปลาย 2 เดือน แก้วตานี่ก็ 3 เดือนครับ กล้ามเนื้อออกมาแล้ว นี่สองพี่น้องครับ พี่สาวกับน้องสาว หน้าตาก็จะคล้ายๆ กันครับ คอก็จะมีจุดด่างๆ คล้ายๆ กัน แก้วตาจะมีจุดขาวอยู่ตรงใกล้ๆ คอนี่ครับ จะมีน้อยกว่า จะบ่ลายแบบวันดีครับ วันดีนี่จะลายเลย ตุ่มเขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ รอมันสัก 4 เดือน 5 เดือนก่อน จะขุดเขามัน ใหญ่มามันจะได้บ่จนกั๋นครับ ตั๋วตี้มีเขานี่มันจะจนกั๋นรุนแรง สี่ตั๋วชุดนี้จะบ่มีเขาครับ นี่วันดี ตั๋วนี้ก็จะขุดเขา จะบ่หื้อมันมีครับ แล้วก็จะมีงัวชาโลเล่ปู้นตั๋วนึ่งครับ ตี้บ่มีเขา ขุดออกหมดครับ จัดก๋านหมด มีเขาแล้วมันชอบจนกั๋น เจ็บครับ งัวตี้มีเขาไปจนกั๋น เผลอๆ มันจะปูดออกมาเป๋นฝีตวย ตั๋วนี้ใจ๊ยาทาครับ ยาทาเขา หัวมันจะบ่งามเต้าใด แต่มันก็ดีกว่าเฮาป่อยเขามันยาวครับ <coughs> ตั๋วนี้ใจ๊ขุดเขาครับ ทรงหัวมันก็จะดีกว่า หัวเป๋นทรงหน้อยครับ นี่ มันก็บ่มีเขาออกมาละ มั่นใจ๋ได้ครับ ขุดคนเดียวครับ งัวตั๋วไหนตี้ทรงหัวงามๆ เฮาขุดมันตั้งแต่น้อยครับ ใหญ่มามันก็งามแหม เหมือนชาโลเล่ตั๋วนี้ หัวมันจุกเลย ต๋อนมันเป๋นเขา เขาตุ่มออกมาน้อยๆ หัวมันจุกอยู่แล้ว เฮาแค่ขุดเอาเขาออกน้อยเดียว หัวมันงามครับ งัวตั๋วนี้ ทรงหัวมันได้ แต่ละตั๋วนี่กิ๋นหญ้านี่ขี้ปุ๋มใหญ่ครับ สองตั๋วนี่จะกิ๋นดีนี่ กิ๋นหญ้าดี แล้วตั๋วนี้นี่เริ่มเหมือนจะมีแก๊สแล้ว นอกมันเหมือนโดนแมงหยังจี้มานะ น่าจะแตนครับ พี่ว่าเปิ้น นี่ น่าจะโดนแตนครับ ชัวร์ 100% ครับ เพราะว่ามันไปเดินมา นี่ แน่นอนครับ โดนแตน นะ มันเจ็บตวย งัวเมืองนี่ต้องระวังครับ เพราะว่ามันจะเตะ ผมต้องไล่มันไปละ แก๊สมันออกละ หื้อมันยั้งกิ๋นก่อนครับ สะเตื้อก็จะวิ่งไล่มันครับ <laughs> ล่นไล่มัน ปล่อยหื้อขี้ปุ๋มมันเต้นตึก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  ขับแก๊สออกมา นะ หันก่อ มันเริ่มอึดอัดแล้วครับ งัวตั๋วนี้ ตี้บ่ใส่สายดัง เพราะว่าต๋อนป้อผมแตงดังมานี่ แตงชิดกระดูกอ่อนครับ ผมก็เลยปล่อยว่าจะหื้อมันตัน บ่ฮู้มันจะตันก่อ หรือจะไล่มันนะครับ งัวตี้มีอาก๋านแบบนี้มันจะบ่ใจ้ต๊องอืดครับ มันเป๋นเพียงแค่แก๊สบ่ดาย เพราะว่าต๋อนออกไปเดินนี่มันจะกิ๋นอย่างเดียวครับ ก้มหน้าก้มต๋ากิ๋น บางตั๋วแก๊สมันบ่ได้ระบายครับ แม่มั่งก็เกยเป๋นครับ แม่มั่ง แสนดี แล้วก็ถุงทอง คาราบาว หมู่นี้เป๋นหมด แต่มันบ่ใจ้อาก๋านต๊องอืดแบบตี้เยียะหื้องัวต๋ายแบบปุ๊บปั๊บต๋าย มันจะมีอาก๋านแบบแก๊สครับ ถ้ามันได้เคี้ยวเอื้อง มันก็จะดีขึ้น หรือว่ามันได้หยุดกิ๋นครับ แล้วก็คายแก๊สออกมาพ่อง เดี๋ยวปาไปผ่อแปลงหญ้าครับ <coughs> นี่ครับ ตัดออกไปหมดละ แล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วครับ ชุดนี้จะรอ ทำไว้รอแสนดีเกิดครับ ถ้ามันมีฝนในช่วงเดือนกันยา มันก็จะปันได้กิ๋นครับ ก็จะได้ตัดแหมรอบนึ่ง ก่อนตี้แสนดีจะเกิด หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ เดี๋ยวสัก 10 กว่าวัน ยอดมันก็จะขึ้นมาใหม่ ตัดหญ้าคะนาออกไปตวยครับ โล่งเลย ก็จะเหลืออยู่แปลงบนนี่ครับ ตอนแรกว่าจะเอาไว้ ตัดไว้หว่าน หว่านแป๋งเจื้อครับ นาบนปู๊น บ่ฮู้ว่าจะตันก่อ นี่มันบ่งามครับ แปลงนี่ มันบ่แน่น แต่ถามว่าตัดหื้อกิ๋นได้ก็ตัดได้อยู่ครับ แต่เวลาต๋อนเริ่มแรกเนี่ย ป้อผมเป๋นคนหว่าน แค่หว่านน้อยครับ หญ้ามันบ่แน่น ผ่านไป 3 ปี๋มันก็บ่แน่นครับ มันต้องหว่านแน่นตั้งแต่ทีแรกไปเลย เพื่อตี้จะบ่หื้อหญ้าอื่นขึ้นปนครับ นี่เฮาเหมือนว่ามันมีหญ้านักครับ แต่อันนี้มัน 3 ปี๋แล้วนะ มันบ่ค่อยแน่นเต้าใด ช่วงก๋างนี่ก็บ่แน่นแล้วครับ เริ่มต๋าย บ่แน่นอยู่ฝั่งปู๊น สองหัวใต้ครับ ตางก๋างบ่ค่อยแน่น ผมว่าจะเอาไปหว่านบนปู๊นครับ บ่ฮู้จะตันก่อ ต้องไถแล้วก็ต้องทำเทือกไฮ่นาใหม่ เนี่ยเหมือนเฮาจะปลูกนาเลยครับ แต่บนปู๊นมันยังอุกอยู่ บ่ได้ตัดหญ้าเลยครับ แปลงตี้ป่อยงัวป่อยควายเล็ม ถ้าตันก็จะเอาไปหว่านบนปู๊นครับ เอาหว่านแน่นๆ เลย เอายกไฮ่นี่ไปหว่านบนปู๊นครับ ยกไปตึงหมดเลย ตัดไปตึงหมดเลย มันแน่นๆ หมดเลย ประมาณสัก 2 เดือนครับ เอาเต็มตี้ มันก็จะแตกหน่อแล้วก็ยาวขึ้นไป ก็ตัดขว้าง ตัดหื้องัวไป พอเถิงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา มันอาจจะมีฝน ฝนฮำเข้าอยู่ เฮาก็จะมีน้ำใส่มันอยู่ ถ้าโจกบ่เข้าข้างก็จะบ่มีน้ำครับ เพราะว่าเฮาเยียะนาดอนเนาะ ถ้าเฮาเยียะจะอี้นี่ยังได้อยู่ครับ เยียะนาแล้งปุ๊บมันก็ยังมีน้ำเข้ามาในแปลงหญ้าอยู่ ปี๋นึ่งตัดประมาณสี่ห้ารอบครับ น่าจะได้อยู่ ปี๋ไหนตี้ฝนตกดีน้ำดี ก็จะตัดได้หมั่นครับ ถ้าเฮาหมั่นตัดออก แล้วก็หมั่นหว่านปุ๋ย ปุ๋ยอะหยังก็ได้ครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นยูเรียก็ได้ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัว ได้หมดครับ ก็แค่หว่านลงไปเนาะ ได้หมดครับ มีนักหว่านนัก มีน้อยหว่านน้อยครับ จ้วยกระตุ้นหื้อมันแตกกอครับ มันจะเลื่อนออกไปนะ นี่ มันจะเลื่อนออกไป มันก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆ ครับ พอตัดปุ๊บมันก็จะออกหน่อใหม่ขึ้นมาแหม หมู่นี้ก็จะแตกออกไปตางข้างแหมครับ นี่ ในแปลงหญ้ามันก็จะมีไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนนักอยู่ครับ ไส้เดือนมันก็จะคอยกิ๋นหญ้าตี้เน่าตี้พั่วไป เป๋นปุ๋ยหื้อหญ้าต่อแหมกำ ตางนี้จะตัดก่อน เริ่มเขียวแล้วครับ นี่จะตัดลูน ก็ยังเหลือหญ้าเนเปียครับ ตี้ต้องตัดออก เพราะว่ามันสูงครับ สูงแล้วก็แก่ตวย ตัดเก๊ามันแล้วก็ตัดเอายอดไปหื้อควาย เอาเก๊ามันปลูกครับ ข้าวในนานี่ก็จะแตกกอได้จ๋นเถิงเดือนกันยานี่นะครับ กันยาจะเถิงนี่ พอหมดกันยานี่ ข้าวมันก็จะเริ่มตั้งท้องครับ เริ่มก๋มเริ่มมาน นี่ปลูกทีหลัง ซ่อมทีหลัง เป็ดเหลือแค่บ่กี่ตั๋วครับ โดนหมาขบ เมื่อต๋อนเยียะนานี่ หมาคนอื่นเข้ามาขบครับ เหลือแค่สี่ห้าตั๋ว ปัญหาก็คือหอยเชอรี่ครับ เริ่มกลับมาแพร่ระบาดครับ <coughs> ก่ำลังฟักเป็ดไว้ครับ นี่ อันนี้คือข้าวตี้ปลูกก่อน ลักษณะกอมันก็จะใหญ่หน้อยครับ นี่ซ่อมทีหลัง ปลูกทีหลัง กอมันจะน้อย บ่ค่อยงามนะครับ บ่ค่อยแตกกอละ มันได้เต้าอี้ละ ส่วนหมู่นี้ปลูกก่อน กอมันจะใหญ่ครับ หมู่นี้ยังแตกหน่อได้มันอยู่นี่ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาครับ สู้ต่อกั๋นไป เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนทุกท่านครับ ตี้เจอปัญหา บ่ว่าจะในก๋านเลี้ยงงัว หรือว่าก๋านทำอะหยังก็แล้วแต่ อุปสรรคมันเข้ามาทดสอบครับ ว่าเฮาจะสามารถผ่านมันไปได้ก่อ ขอแค่มีสติครับ ตั้งสติหื้ออยู่ แล้วก็กึ๊ดครับ ว่าเฮาจะผ่านมันไปได้จาใด เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนทุกท่านครับ ปัญหามีไว้แก้ครับผม ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ